สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า โอ้โทษนะพี่น้องเลยโอ้ อ่า
Jag vill inte vara med.
ไหนอินเตอร์ มื้อนี้กำลังสิเดินทาง ไปอั่นซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อของไปซูเปอร์กัน ไปซื้อของไปเบิ่งว่าอิหยังของอิหยังสิขาดตลาดแน่ มันขาดอีหลีบ่กระดาษทิชชู่นี่ กลับไปเบิ่งกัน ใกล้ถึงแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเนาะ กำลังนั่งรถกันไป สองตายายมื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง แดดดีอากาศดี แต่ว่าแค่สามองศาหนึ่งแดดดี แต่ว่าออกไปข้างนอกมันก็ยังเย็นนะ ก็ใกล้ฮอด <coughs> อ่า สิไปเบิ่งของสำคัญสำหรับผู้หญิงนำอะเนาะ <laughs> ของผู้หญิงเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งกระดาษทิชชู่ แต่ก็สิบ่ได้บ่ได้ซื้อตุนไว้ดอกพี่น้องกระดาษทิชชู่ก็ได้ แต่ว่าก็สิไปเบิ่งว่ามันขาดอยู่แล้ว เพราะว่าซื้อไว้สองแพ็คก็อยู่ได้โดนอยู่สองแพ็ค ก็พู้นแหละ เกือบสองเดือนพู้นละสองแพ็ค ใช้สองคนเนาะ อากาศดีมื้อนี้ แต่ว่าก็ก็ถือว่า วันเสาร์เนาะก็ถือว่าบ่มีคนปานใดนะพี่น้องบ่มีบ่ค่อยมีรถมีลาปานใดนะ ตามห้างตามหยังนะ ที่นั่งรถผ่านไปเหลียวเบิ่งนะ แต่ห้างสิไปนี่ก็สิ อาจสิมีคนหลายอยู่ถึงบ่มีก็ก็อาจสิมีอยู่แต่ ก็อาจสิบ่หลาย เพราะว่าอยู่บ้านได้ก็ก็ดีที่สุดเนาะ ก็ให้อยู่บ้านได้ก็ดีที่สุดนั่นแหละ ซื้อของที่จำเป็นคือว่าล่ะ แม่หญิงเราก็มีของจำเป็นที่ต้องซื้อคือกันเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปฮอดบ่อนแล้วสิ ถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้า แค่นี้ล่ะจ้า ดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตไปเบิ่งของว่ามันมีอิหยังขาดเนาะจ้าเนาะ โอเคเนาะจ้าพี่น้องตามกันมาเลยโอ้ลมแฮงแฮงเด้อ ขอโทษด้วยจ้าถ้าลมแฮงเนาะ ช่องแฟบก็บ่ขาดปานใดพี่น้องก็พอมีอยู่ มันขาดมันก็บ่ได้ขาดหมดเลยมันก็ยังมีอยู่
Eh,
นี่ช่องกระดาษทิชชู่พี่น้อง มันก็บ่ขาดหลาย มันก็ถือว่ามีอยู่ มีให้เลือกอยู่นี่นะ นี่ นั่นมีอยู่ มันพอได้อยู่พี่น้อง มันก็บ่ได้ขาด มันยังพอมีอยู่ ช่องของสำคัญแม่หญิงก็ขาดพี่น้อง เหลืออยู่แพ็คหนึ่ง <laughs> ของไอ้ของสำคัญสำหรับแม่หญิงเนาะ มันก็ขาดอยู่ อันนี้ กระดาษทิชชู่ อันกระดาษทิชชู่ก็ไอ้แต่ว่ามันบ่แม่นแพ็คมันเป็นแบบนี้นะพี่น้องมันก็บ่ขาด แต่ว่าของสำคัญแม่หญิงนี่ขาดอยู่นี่ พาเบิ่งมักเบิ่งของพี่น้องมันก็บ่มีหยังขาดอิหยังมากมาย มันก็ก็ถือว่าโอเคอยู่อยู่สวีเดนน่ะพี่น้อง ของอิหยังก็พอมีอยู่บ่ได้มีหยังขาดอิหยังมากมาย มันก็สิขาดแต่อ่ากระดาษทิชชู่นิดหน่อย แต่ว่าก็บ่ขาดหลาย